ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจ้า ลูกสาวก็ชวนเมียบ้านพี่น้อง ต่างจังหวัดพู้นล่ะ บ้านเกิดเมืองนอน ยายก็บ่ทันอยากเมีย เพราะว่าลูกผู้ยายอยู่นำนี่เขาก็บ่ทันได้หยุด บ่มีไผช่วยเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลูกหลานก็จักไผสิดูแลยามเขาไปตลาด ลูกสาวว่าว่าเวลาพาเมียก็เมียโลดเป็นหยังว่าซั้นเขาว่า เออ ลูกพาเมีย สิบ่อยากไปติบ้านเกิดเมืองนอนก็ได้ ก็อยากไปอยู่ แต่มันก็ยากหลายอย่าง เดินทางไกลยากนำเข้าห้องน้ำพี่น้อง ยากนำเข้าห้องน้ำ สั่วสิฮอดเนาะ เป็นสิบชั่วโมงสั่วสิฮอดบ้าน นั่งหลังขดหลังแข็ง นั่งเทิงนอนไปล่ะหวาเนาะ เราบ่ได้เป็นคนขับ ลูกมันขับ คันไปนี่มันสิบ่ได้อันนั้นเดะบัดนี้ <laughs> สิบ่สะดวกนำลงคลิปลงหยังคุอันคุแนวล่ะ อือ มันสิบ่สะดวก เป็นห่วง ก็เลยสิบ่ไป บอกว่าอย่ามารับแม่เด้อแม่บ่ไปเด้อ อย่ามารับแม่เด้อแม่บ่ไปเดะ ไปโลดเป็นหยังเขาว่า ปีหนึ่งก็จั่งได้ไปเที่ยหนึ่ง บ่ บ่ไปดอก อืม คันหยุดเทิงพี่เทิงน้องพร้อมกันน่ะ เออ ไปอยู่ นี่ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งหยุด ผู้หนึ่งบ่หยุด ผู้เราอยู่นำผั้นบ่หยุด ผู้พู้นผั้นหยุด เอ้า เพราะว่าเขาอยากเมีย เมียก็เมียตั่ว เพราะว่ามีผู้ใดคิดฮอดเดะเนาะ มีแม่ก็ แม่เลาก็หนีหนีจากเนาะ พ่อเลาก็หนีหนีจากแต่ยายอายุห้าขวบ แม่เลาไปตั้งแต่ พ.ศ. ห้าสิบเอ็ด ก็บ่มีผู้ใดเดะบัดมีหลานผู้หนึ่งอยู่หั้น ก็ส่งเงินให้กินคุเดือนอยู่ดอก แต่ยายหั้นบ่ทันอยากเมีย อั่น ไลฟ์สดก็บ่ทันได้จบ ก็เลยเป็นห่วง คันไปนี่ก็สิขาดหลายมื้อเดะบัดนี้ โอ้ เออ ไปพู้นไหนสิ เอ้า ถืออีลงพวงพั้วไปเขาก็ด่าเท่านั้นล่ะลูก อืม เจ้ายากอิหยังกะด้อกะเดี้ยเขาก็สิว่าแหล้ว อยู่ซะก่อนบ่ต้องไปดอก อืม ปีหน้านี่ไปได้สบาย แต่ปีนี้อดเอา ปีนี้อดเอา ถ้าแม่นปีหลังปีใหม่ก็สิเมียนำอยู่ดอก เขาว่าอยากไปเที่ยวไปเลาะพะนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ อั่น ผักก็แพงหาก็บ่ได้กำไร <laughs> ข้อยก็เลยสิไปซะก่อนว่าซั้น ไปก็ไปโลดแม่บ่ไปนำดอกว่า ไปโลดเป็นหยัง ไปโลดเป็นหยัง เพิ่นว่า โอ๊ย แม่ก็บ่ทันอยากไป แม่ก็ห่วงผู้เขาอยู่อยู่ แต่ไผสิ เขาว่าเขาสิมาจากตลาดก็สี่ทุ่มเนาะ สั่วสิมาเฮ็ดมานั่นมานี่ช่วยกัน ไหนสิเวียกเรือนเวียกซานไผสิมาเฮ็ด ไหนลูกหลานไผสิดูแลไว้ท่าเขา คิดไปคุแง่คุมุมล่ะเป็นพ่อเป็นแม่เขา สิมาห่วงเขาอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เอ้า อยู่ไสก็ห่วงหั้นล่ะเนาะ บ่ห่วงได้จั่งใด สวัสดีค่ะ ไผน้อนี่เนาะ พาขวัญ จันทร์พัก พาขวัญ สวัสดีคุณพาขวัญ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ โอ๊ย คันจมูก เป็นภูมิแพ้คันไปหมดโลด มื้อใดก็กินแต่ยาแก้แพ้ ทำช่องไหมน้อพาขวัญเอ๊ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ สิบสี่ ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ความอยากเมียมันก็อยากเมียอยู่แหล้ว มันหั้งมีหลายห่วงพี่น้องเอ๊ย เมียบ้านก็ดาย อั่นเราหนีมาจากบ้านโดนแล้ว เราล่ะไป มันล่ะเป็นจั่งใด คันมีแม่อยู่พู้นก็เมียปีละหลายเที่ย แม่ยังอยู่น่ะ บัดนี้แม่ก็ไปแล้ว พ่อก็หนีจากตั้งแต่อายุยายห้าขวบพู้น ยายก็ผลัดบ้านผลัดเมืองมาอยู่ไกล เทิงยากนำอันนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ล่ะ ก็เลยบ่อยากไป บ่สะดวกหลายอย่าง สิหอบโทรศัพท์ไปอีลุงตุงนังลูกก็สิจ่มให้ ก็สิเครียดให้เขาอีกก็บ่ไปดีกว่า <laughs> ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเอ๊ย ที่มาส่งกำลังใจให้ ขอบคุณมาก ๆ ทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ยายประภาพรก็เปิดค่าการมองเห็นนะคะ อืม เปิดค่าการมองเห็นพี่น้อง เป็นใดน้อ หนาวบ่น้ออยู่บ้านเรานี่ ก็สิหนาวบ่หลายดอกเนาะ หนาวน้อยน้อย สองมื้อแล้ว มื้อวานกับมื้อนี้ เพราะว่าน้ำในแอ่งบ่เย็น มื้อใดน้ำในแอ่งเย็นเจี๊ยบละ เอ้า หนาว ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ อีกหนึ่งนาทียายประภาพรก็จะลงจากไลฟ์ค่ะ คุณพาขวัญนี่อยู่จังหวัดไหนเนาะ พาขวัญอยู่จังหวัดไหนลูก ชื่อพ่อเนาะ พาขวัญ ยายประภาพรก็จะลงจากไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ วันหน้า ขอบคุณคุณพาขวัญนะคะ ขอบคุณคุณจำลองด้วยค่ะ